สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกเรียงประโยคให้เป็นข้อความสั้นๆ ทีนี้เราก็มาช่วยกันเรียบเรียงประโยคนะคะ ให้เป็นข้อความสั้นๆกันนะไปดูกันเลย มีข้อความอะไรบ้าง ข้อความนี้มีทั้งหมด 4 ข้อความนะคะ เด็กๆดูภาพด้วยนะ ภาพนี้นะคะ ข้อความที่ 1 ประโยคที่ 1 นุ่นวาดภาพระบายสี อย่างสวยงาม 2. นุ่นนำภาพมาทำเป็นบัตรอวยพร 3. นุ่นนำบัตรอวยพรไปให้แม่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด 4. พร้อมทั้งกราบแม่ ทีนี้มีข้อความอยู่ 4 ข้อความเราก็นำมาเรียงนะคะนำมาเรียงต่อกันให้เป็น ข้อความสั้นๆนะคะเรียงใหม่ได้ว่าอย่างไร เมื่อเรานำประโยคทั้งหมดมาเรียงกันนะคะ ก็จะเป็นข้อความใหม่ได้ว่า นุ่นวาดภาพระบายสีอย่างสวยงาม นุ่นนำภาพมาทำเป็นบัตรอวยพร แล้วนุ่นนำบัตรอวยพรไปให้แม่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด พร้อมทั้งกราบแม่ จบนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็อ่านประโยคไป 4 ประโยคแล้ว พออ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำประโยคทั้ง 4 ประโยคนั้นมาเรียงต่อกันนะคะ เวลานำมาเรียงต่อกันนะคะ ให้เขียนแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเว้นวรรคเยอะนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคเยอะมากนะ ให้เรียงต่อกันเป็นข้อความแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าข้อความสั้นๆ เมื่ออ่านแล้วนะคะ เข้าใจนะคะ ได้ความหมาย มีความหมาย บอกให้รู้ว่าใครทำอะไร ทีนี้ ต่อไปตัวอย่างที่ 2ทีนี้มี 4 ข้อความเหมือนกันนะคะ มีอยู่4ประโยคเหมือนกัน ประโยคที่ 1 นาวินวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ประโยคที่ 2 นาวินไม่ระวังจึงไปชนกระถางใบหนึ่งล้มแตก ประโยคที่ 3 นาวินรีบไปบอกคุณแม่ ขอโทษคุณแม่ ประโยคที่ 4 คุณแม่ยกโทษให้นาวินและเตือนนาวินให้ระวังมากขึ้น มีทั้งหมด 4 ประโยคนะคะ เราก็นำมาเรียงต่อกัน ให้เป็นข้อความสั้นๆ เมื่อนำมาเรียงใหม่ ก็จะได้แบบนี้ นาวินวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน นาวินไม่ได้ระวังจึงไปชนกระถางใบหนึ่งล้มแตก นาวินรีบไปบอกคุณแม่และขอโทษคุณแม่ คุณแม่ยกโทษให้และเตือนนาวินให้ระวังมากขึ้น จบ นะคะ จบแล้วข้อความสั้นๆมีอยู่3บรรทัด นะคะ ข้อความนี้นะคะเมื่ออ่านแล้วก็เข้าใจได้เลยว่า กล่าวถึงใครทำอะไรอย่างไร นะคะ ทีนี้ เด็กๆคะ การที่เราจะ แต่งประโยคให้ถูกต้องแล้วก็คล่องแคล่วได้นั้นเราต้องอาศัยนะคะการฝึกฝนอยู่เสมอเมื่อเราแต่งประโยคได้ คล่องแล้วเราก็สามารถนะคะฝึกเรียบเรียงประโยคหลายๆประโยคนำมาเรียงต่อกันให้เป็นข้อความสั้นๆเหมือนที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจากข้อความสั้นๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องราวที่ยาวขึ้นและก็มีส่วนขยายได้อย่างเหมาะสม นะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมในหนังสือ ชุดกิจกรรมภาษาไทยของเรากันนะคะหน้าที่180มีประโยคสั้นๆอยู่4ประโยคนะคะ ให้เด็กๆนำมาเรียงใหม่ให้เป็นข้อความสั้นๆอ่านแล้วได้ใจความนะคะบอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะ ประโยคแรกผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเอง ผมเดินเข้าไปในสวน ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน เห็นลูกนกตกลงมาจากรัง เด็กๆคิดว่าประโยคไหนต้องขึ้นก่อน อันนี้เขายังไม่ได้เรียงมาให้นะคะ เราจะนำมาเขียน1 2 3 4เลยไม่ได้นะลูกต้องนำมาเรียงใหม่ก่อนนะคะ นำมาเขียนใหม่ เอาประโยคนี้ขึ้นก่อนผมเดินเข้าไปในสวน พอเดินเข้าไปในสวนแล้วเป็นไงต่อคะ เห็นลูกนกตกลงมาจากรัง พอเห็นลูกนกตกแล้วก็ ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน สุดท้ายผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเอง เห็นไหมเด็กผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ที่มีความกรุณามีความเมตตาต่อสัตว์ไม่รังแกสัตว์ ไม่ทำบาป ใช่ไหมคะพอเห็นสัตว์ พอเห็นลูกนก ตัวเนี้ยหล่นลงมาจากรังก็รู้สึกสงสารนะคะรู้สึกอยากจะช่วยเหลือเขาก็วิ่งไปบอกคุณพ่อให้มาช่วย เห็นไหม การทำบาปเป็นสิ่งที่ดีไหมคะไม่ดีใช่ไหม เด็กๆควรนำเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ ควรนำมาเป็นแบบอย่างเห็นสัตว์แล้วต้องไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำบาปนะคะ เห็นมันได้รับความเดือดร้อนได้รับความเจ็บปวดก็ช่วยเหลือมันนะคะเราช่วยไม่ได้แล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่ก็ได้ ทีนี้ นำมาเรียงใหม่ ได้ว่า ผมเดินเข้าไปในสวนเห็นลูกนกตกลงมาจากรัง ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน ผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเอง จบแล้ว4ประโยคนำมาเรียงใหม่ให้เป็นข้อความสั้นๆเมื่อเราอ่านแล้วนะคะ อ่านแล้วได้ใจความนะคะ ข้อความนี้บอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องของการเรียงประโยคให้เป็นข้อความสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ